สิแกงเห็ดใส่เส้นร่อนจ้า นี่ค่ะ ก็สิมีตะไคร้ หอมแดง กระเทียม พริกนะจ๊ะ หักไว้จ้ะ ก็สิมีน้ำปลาร้ากับผักขานะจ๊ะ ผักชะอมจ้ะ อันนี้เป็นน้ำซุปเห็ดนะจ๊ะ เอาหม้อเดือดแล้วก็ใส่เห็ดกับอันหอมกระเทียม พริกลงไปจ้ะ ไปต้มแล้วตะไคร้นะจ๊ะ ไปต้มให้มันสุกก่อนจ้ะ เป็นเห็ดที่ซื้อมาจากร้านไทยจ้ะ ชื่อว่า White Crab Mushroom กับ Enoki Mushroom นะคะ ก็เป็นจักว่าชื่อหยังล่ะค่ะ ก็เห็ดเข็มทอง อัน Enoki Mushroom ก็คือสิแม่นเห็ดเข็มทองเนาะจ้ะเนาะ อัน White Crab ก็สิแม่นดอกอันก้านยาวๆพุพิวินี่แหละจ้ะ เห็นบ่ ดอกขาวๆนะคะ White Crab Mushroom พอน้ำเริ่มติ่งคิงก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปโลดจ้ะ อาหารบ่มีผิดมีถูกนะคะ นี่แหละจ้ะ เดี๋ยวสิปล่อยให้เขาเดือดนะจ๊ะ แล้วก็สิเอาส่วนอื่นลงไป มันหอมกรุบกันอยู่หั่นก่อน อาหารไม่มีถูกมีผิด กินตามใจปาก อยากตามใจฉันนะเนาะ ต้มให้เห็ดสุกก่อนนะคะ ฟดอัวอัวขึ้น ดูจ้ะ เดือดปุดๆให้เห็ดสุกนะจ๊ะ น้ำนี่น้ำซุปแซ่บแท้ๆจ้ะ น้ำซุปเห็ดเหลืองจ้ะ พอเดือดได้สุกกะว่าเห็ดสุกแล้วนะคะ ใส่วุ้นเส้นที่เฮาล้างไว้ลงไปนะจ๊ะ เนี่ยใส่วุ้นเส้นลงไปไปป่นอัวรั่วลงไป อยากซดตุ้มเส้นจ้ะ ก็เลยซื้อเห็ดอัน อันนี้มาเคยเฮ็ดกินแล้วหลายปีแล้วจ้ะ เนี่ยแกงใส่จั่งซี้น่ะแซ่บแท้ๆจ้ะ เห็ดสุกอะไรสุกชิมรสถูกใจ ใส่ผักขาลงไปจะมีแต่ผักขาแหละจ้ะ บ่มีแนวอื่น บัดนี้ก็ปิดเตาเลยจ้ะ พอผักขาลงไปลวกพออัวรั่วส่ำนี้แหละจ้ะ ปิดเตาเลยจ้ะ มีเห็ดมันปูหรือเห็ดเหลืองนะคะ ที่ต้มน้ำซุปของเขาเนี่ยแหละค่ะ น้ำซุปของเห็ดมันปูนะคะนี่ น้ำซุปของเห็ดชนิดนี้ค่ะ ใส่น้ำจ้ะ ใส่ลงไปสี่ห้าดอกอยู่ อยากกินผักขาสันดอกจ้า อันนี้นะก็สิอั่นซื้อเห็ดอันนี้มาเนี่ยมาลวกใส่มาจ้ะ เอาจ้ะ เดี๋ยวมาจ้า มาแซ่บๆ นำกัน นี่ อันนี้เห็ดเหลือง เห็ดมันปูนะจ๊ะ นี่ เห็ดมันปู อันนี้ก็เห็ดอัน เขาว่าเขียนว่า white crab mushroom ว่าซั่น เห็ดปูขาว ก้ามปูขาวบ่ฮะ แล้วก็อันนี้เขา เอโนกิว่าซั่น ก็เห็ด เห็ด เห็ดอันนี้เฮาล่ะเนาะ เห็ดอัน เห็ดเข็มทองแหม เห็นบ่คะ เห็นหัวพะวอแพแวอยู่นี่ มาจ้ะ มากินนำกัน เห็ดใดๆ ก็ช่างนั่นแหละ หิวจ้ะ เห็นบ่ นี่ล่ะเห็ดเข็มทอง เห็ดอวยรวยอยู่จ้ะ มาเด้อ มาเด้อซะ เห็ดเข็มทองกับวุ้นเส้น แซ่บๆ นำกันจ้ะ อาหารง่ายๆ มาจ้ะ อาหารง่ายๆ ซิมนำกัน เห็ดมันปู นี่แหละค่ะ แกง เห็ดมันปู เห็ดมันปู